สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ทางช่องของ Phuwadon Channel ก็พามาดูพระใหญ่ครับที่วัดป่าหนองแซงครับที่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีของเราครับ จากที่คลิปที่ผ่านมาเพื่อนๆก็ได้รับชมกันแล้วครับตอนนี้เราก็จะมาอัปเดตล่าสุดครับว่าไปถึงไหนครับที่พระใหญ่ครับของวัดป่าหนองแซงครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศข้างทางครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะครับ ว่าองค์ใหญ่ขนาดไหนครับ เอาครับเดี๋ยวตามมาเลยครับอันนี้ก็จะเป็นกำแพงวัดครับ พื้นที่ก็จะเยอะ พอสมควรครับน่าจะประมาณ100 กว่าไร่ได้ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในครับ กำแพงรั้วก็จะยาวเลยครับนู่นครับเดี๋ยวเราเข้า ทางประตูใหญ่ครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่หน้าประตูแล้วครับนี่ครับดูครับ นี้ก็จะเป็นวัด ราช อะไร
วัดราชสงเคราะห์
ราชสงเคราะห์วัดป่าหนองแซงครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันครับ ก็จะมีบ่อ เลี้ยงปลาด้วยครับมีสระน้ำด้วยครับนี่ครับสำหรับการให้อาหารปลาครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพระใหญ่ก่อนครับเดี๋ยวค่อยออกมาครับดูว่าจะมีปลาเยอะขนาดไหนครับ อันนี้จะเป็นบริเวณวัดครับก็จะมีต้นไม้เยอะมากเลยครับนี่ครับ ร่มรื่นครับ ส่วนมากเพื่อนๆคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาที่อำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีก็จะเห็นพระใหญ่ครับเพราะว่าอยู่ข้างทางก็จะมองเห็นครับเพราะว่าองค์ใหญ่มากเลยครับ นี่ครับที่สร้างนะครับ จากที่เราทำคลิปที่ผ่านมาก็ ถือว่านานพอสมควรครับอันนี้ก็ ใกล้แล้วครับใกล้เสร็จแล้วครับ
จาก
ก็จะสวยงามมากครับเดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงที่ หน้าองค์ พระแล้วครับที่เรามาดูกันครับนี่ครับ ตอนนี้ก็ สร้างไปได้เยอะแล้วครับ ใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ จะองค์ใหญ่มากเลยครับสวยงามมากครับ เดี๋ยวเราจะไปดูใกล้ๆกันครับ นี่ครับจะใหญ่มากเลยครับ ตอนนี้ก็น่าจะเสร็จไปประมาณ 70% ได้ครับ ในการสร้างพระใหญ่ครับที่วัดป่าหนองแซงครับ เดี๋ยวเราจะดูบริเวณรอบๆครับ นี่ก็จะมีต้นไม้ล้อมรอบครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ใหญ่มากครับ สำหรับบริเวณ กว้างครับ สำหรับจัดงานอะไรต่างๆครับ นี่ครับเนื้อที่ ถือว่าเป็นองค์พระที่สวยมากครับของอำเภอหนองวัวซอครับจังหวัดอุดรธานีครับ เพื่อนๆคนไหนที่ผ่านไปผ่านมาก็จะสะดุดตาครับเพราะว่าส่วนมากทางผ่านทางใหญ่ก็จะเห็นองค์พระใหญ่มากครับ สำหรับทางไป หนองบัวลำพู หรือที่อุดรครับเพราะว่าเป็นทางผ่าน นะครับแม่บ้านของเราก็รออยู่ครับ เดี๋ยวเราจะกลับกันก่อนนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องของ Phuwadon Channel ด้วยครับในการทำคลิปต่างๆครับ นี่ครับแม่บ้านของเราครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกช่องครับของแม่บ้านของ Phuwadon Channel ครับ เพื่อนๆคนไหนที่อยากเป็นกำลังแรงใจให้กับแม่บ้านของ Phuwadon Channel ก็สามารถเข้าไปรับชมคลิปต่างๆได้ครับ เป็นกำลังแรงใจให้ได้นะครับในช่องของละลิตาลูครับก็คือภาษาอังกฤษครับก็สามารถ ค้นทาง YouTube ได้นะครับก็คือ LALITA
LALITA.
เว้นวรรค LU ครับ ก็จะสามารถเห็นเลยครับเป็นช่องของ ช่องยูทูบเบอร์ว่าที่ยูทูบเบอร์ใหม่ครับประมาณ600กว่า sub ครับในช่วงนี้ครับ เพื่อนๆคนไหนอยากเป็นกำลังแรงใจก็สามารถเข้าไปรับชมกันได้ครับ เพื่อนๆคนไหนรักช่องของ Phuwadon Channel ก็เป็นกำลังแรงใจให้กับแม่บ้านด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับผม